นี่ทุกคน ยี่สิบหกทับยี่สิบหก นะทุกคน <laughs> โอ้ my god
墙上写着秦香莲的三十二岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上写着
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองและตอนนี้น้องๆเราอยู่ภายใน Pet Simulator X กันอีกแล้วเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆเราจะไปทำการอัปเดตนะฮะเจ้าตัว HardeCore Mode กันนั่นเองอย่างที่เราทราบกันดีครับทุกคนว่าตอนนี้นะครับน้องๆมี HardeCore Mode นะฮะภายใน Pet Simulator X ด้วยนะฮะแต่ว่าโหมดโหมดนี้นะครับน้องๆมัน Hardcore จริงๆนะฮะมัน Hardcore สมชื่อมากๆเลยนะฮะมีหนึ่งสิ่งนะครับน้องๆที่มันยากมากๆเลยนะฮะนั่นคือการหาเงินกันนั่นเองวันนี้นะครับน้องๆทางตัวเกมนะฮะเขาได้ทำการอัปเดตเจ้าตัว Double Pet กันออกมากันนั่นเองนะฮะเรียกง่ายว่าถ้าน้องๆเนี่ยมีช่อง Inventory อยู่ สิบสาม ช่องนะฮะภายในโลกปกตินะฮะพอไป HardeCore Mode เนี่ยมันจะกลายเป็น ยี่สิบหก ช่องเลยนั่นเองอ่าและตันสุดนะครับน้องอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง ช่องกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าทุกคนว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่าแล้วมันจะช่วยเรามากน้อยขนาดไหนได้กันน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับทุกคน
วันนี้นะครับน้องๆ พี่มีร้าน Roblox มานำเสนอ นั่นก็คือ Ion Shop กันนั่นเองครับทุกคน โดยที่ทางร้าน Ion Shop นะครับน้องๆ มีบริการมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass หรือว่ากด Game Pass ไม่ว่าจะเป็น King Legacy Anime Fighter Bed War Anime ดี เอ็ม เอส หรือว่าจะเป็น Anime Evolution Simulator รวมไปถึง Treasure Quest ทางร้าน Ion Shop ก็มีบริการครับทุกน้อง หรือว่าสำหรับใครที่กำลังหาไก่ตันทางร้าน Ion Shop ก็มีด้วยเช่นกัน โดยที่ทางร้านนะครับน้องๆ มีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ตัวแรกเป็นไก่กาเวอร์ชันหนึ่ง ตัวที่ สอง เป็นไก่ตันเวอร์ชันหนึ่ง ตัวที่ สาม เป็นไก่ตันเวอร์ชันสอง แล้วก็สุดท้ายเป็นไก่ตันเวอร์ชันสาม กันนั่นเองครับทุกคน โดยที่น้องๆสามารถเข้าไปซื้อของจากทางร้านได้แล้วเพียงแค่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอออนช็อปแซด ดอท คอม หรือว่าใครที่ไม่สะดวกก็สามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage Ion Shop แซด ได้แล้วครับน้องๆ
แต่กับเราเล่นครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดกริ่งมีช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองและตอนนี้นะครับน้องๆเราก็อยู่ภายในห้องลับกันนั่นเองนะฮะซึ่งห้องนี้นะครับน้องๆมันมีชื่อว่า Royal กันนั่นเองครับทุกคนสำหรับใครที่ไม่ดูนะครับน้องๆเนี่ยสามารถทำการกดการด้านบนขวามือได้เลยนั่นเองอย่างแรกเลยครับน้องๆเราจะต้องทำการวาร์ปนะฮะไปในส่วนของโลกอวกาศกันก่อนนั่นเองนะฮะซึ่งโลกนี้นะครับน้องพี่เนี่ยทำการเรียกว่าเป็นโลกอวกาศกันเองนะทุกคนว่ามันเนี่ยจะทำการรวมทุกประตูนะฮะไว้ภายในที่ที่เดียวกันเลยทีเดียวนะฮะ HardeCore Mode นะครับน้องๆมันก็อยู่หนึ่งในนั้นนะฮะและวิธีการไปเจ้าตัว HardeCore Mode นะครับน้องๆง่ายมากๆเลยนะฮะเพียงแค่น้องๆเนี่ยจะต้องทำการปลดล็อกเจ้าตัว Mastery นี้นะฮะให้มากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะฮะนั่นคือ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับน้องๆเนี่ยถึงจะไปเจ้าตัว HardeCore Mode ได้นั่นเองนะฮะซึ่งวิธีการปลดล็อกเนี่ยพี่ก็เคยสอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องๆก็สามารถทำการกดการด้านบนขวามือได้เลยนั่นเองหลังจากนั้นนะครับน้องๆเราก็ไปในส่วนเจ้าตัว HardeCore Mode เลยดีกว่านะฮะซึ่งการอัปเดตรอบนี้นะน้องๆพี่เนี่ยชื่นชอบมันมากๆเลยนะฮะอย่างแรกเลยทุกคนเขาได้ทำการแยกนะฮะในส่วนเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงนะฮะที่เราใช้ล่าสุดนะฮะภายใน HardeCore Mode นะฮะ กับเจ้าตัวโลกปกติทั่วไปกันนั่นเอง แล้วก็อย่างที่สองนะครับทุกคนทำการเพิ่ม double นะฮะสัตว์เลี้ยงที่เราเนี่ยมีอยู่ภายในช่องนะฮะภายในโลกปัจจุบัน แล้วเวลาเราไป hardcore mode เนี่ยก็ทำการคูณ สอง ไปเลยนั่นเองนะซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะรวมไปถึงนะครับช่องอื่นๆอีกมากมายนะฮะนี่ทุกคน ยี่สิบหกทับยี่สิบหกนะฮะทุกคน <laughs> Oh my god โคตรเยอะเลยทุกคนไอ้ตายทุกคนอะไรมันจะเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะฮะและสัตว์เลี้ยงที่พี่ใช้อยู่นะตอนนี้นะครับน้องๆส่วนมากเนี่ยจะเป็นเจ้าตัว Pixel Fox กันนั่นเองนะทุกคนที่มี damage แค่ประมาณ สิบสี่ ทีเท่านั้นนะฮะคือแบบเจ้าตัว Hardcore Mode นะครับน้องๆพี่ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลยนะฮะว่าส่วนมากเนี่ยเราจะอยู่ภายในโลกเดิมปกติทั่วไปนะฮะและการที่เรานะครับน้องๆจะทำสัตว์เลี้ยงนะฮะให้มากกว่าร้อยทีขึ้นไปนะฮะหรือว่าไปซื้อในตลาดมืดนะครับได้คำเดียวทุกคนว่าเป็นอะไรที่แพงมากๆเลยนะคือแบบมันแพงจริงๆ ทุกคน damage ถือว่าทะลุแล้วก็ปุบป่งมากๆเลยนั่นเองนะนี่คือแบบว่าเป็น buff แค่เจ้าตัว Tek Coin อะไรประมาณนี้นะครับน้องๆถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นเจ้าตัว Rainbow Coin นะพี่คิดว่ามันน่าจะชื่นใจมากๆเลยนะฮะที่เหลือนะครับน้องๆก็เป็นพวกสัตว์ยักษ์ตัวอื่นๆที่เราเนี่ยเคยมีอยู่กันนั่นเอง วิธีการเล่นนะครับน้องๆง่ายมากๆนะเพียงแค่เราเนี่ยทำการเลือกเจ้าตัวเพชรซินนะฮะให้เป็นซิงเกิลนะฮะหลังจากนั้นนะครับน้องเราก็ทำการส่งไปเรื่อยๆนะฮะแค่นี้เองทุกคนแต่เพียงแค่ว่าจำนวนเนี่ยมันเยอะมากยิ่งขึ้นนะฮะจากปกติเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่โลกเดิมเนี่ยก็จะมีแค่ สิบสาม ตัวใช่ไหมน้องๆแต่ว่าตอนนี้นะครับน้องๆเรามีมากกว่า ยี่สิบหก ตัวเลยนั่นเองนะฮะถามว่าช่วยเหลือเราได้ไหมพี่คิดว่ามันก็ช่วยเหลือเราได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับทุกคนทำให้เราเนี่ยสามารถฟาร์มเงินได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะแป๊บเดียวสี่หมื่นแล้วครับน้องๆโอ้โห นี่ถ้าเกิดสมมุติว่ายังอยู่แค่ สิบสาม ตัวเท่านั้นนะฮะพี่คิดว่าก็คงต้องเอาไปหารสองนะฮะอาจจะได้แค่ประมาณหมื่นต้นๆอะไรประมาณนี้นะฮะอยู่ประมาณ สองหมื่น สามหมื่นอะไรประมาณนี้นะฮะเรียกง่ายว่าคูณสองมากๆเลยนะฮะบวกกับถ้าเกิดเรามีเพื่อนนะครับน้องๆเจ้าตัว multi coin เนี่ยก็จะทำงานด้วยนั่นเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้ทุกคนภายใน hardcore mode เนี่ยพี่ไม่มีเพื่อนเลยนั่นเองนะพี่คิดว่าเพื่อนเราน่าจะหลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับน้องๆทำให้เราเนี่ยไม่มีเพื่อนออนไลน์อยู่นะตอนนี้เลยนั่นเองนะฮะหรือว่าจะมีกิจกรรมนะฮะทุกคนเจ้าตัว coin คูณสองอะไรประมาณนี้นะฮะอันนั้นเนี่ยก็สามารถช่วยเหลือเราได้ดีมากๆเลยนะฮะเวลาเราเนี่ยมาทำการฟาร์มเจ้าตัว hardcore mode นั่นเองนะฮะเรียกง่ายว่าช่วงไหนนะทุกคนที่เราเนี่ยสามารถกอบโกยได้นะฮะเราก็ควรที่จะทำการกอบโกยไว้แบบเยอะๆเลยนั่นเองนะฮะและเนี่ยทุกคนคือการอัปเดตล่าสุดนะฮะสำหรับเจ้าตัว Pet Simulator X นะฮะภายใน Hardcore Mode นั่นเองนะฮะสัตว์เลี้ยงนะครับน้องๆก็จะทำการโดน fix ไว้นะฮะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยมาที่โลกนี้นะฮะสัตว์เลี้ยงที่เราใช้ล่าสุดเนี่ยจะเป็นในรูปแบบไหนนะฮะว่าตอนนี้อยู่โลกปกติเนี่ยทุกคนเราก็ใช้เจ้าตัว ห้าร้อย ทีนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่พี่เนี่ยชื่นชอบมันมากๆเลยนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์นะฮะแล้วก็อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งรองใจผมเพื่อตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ก็มีครับทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกัน โอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบา
Time coming up. Out of my mind, all my time ain't enough.
ย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.